Shuka ita ka un shaka ta amo un shuka ita ka un shaka ta amo.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์คลิปนะคะใน TikTok เนาะในเว็บไซต์ KMSocial นะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google นะของโทรศัพท์ตัวเองก็ได้นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า KMSocial ได้เลย และเลือกเว็บแรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลย และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะ มาที่สมัครใช้งานขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เราเมคขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เมื่อกรอกครบทุกอย่างแล้วเนาะก็สามารถที่จะสมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ อ่ะและเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดแชร์เนาะ ก็เลือกไปที่หมวดหมู่ได้เลย เลื่อนหาเป็น TikTok ของเรานะคะ เป็นเพิ่มยอดแชร์นะคะ มันจะอยู่ใกล้ๆบันทึกเนาะ นี่ เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ บริการก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะ สามารถที่จะมาเลือกดูกันได้เลยนะคะ เราเลือกเป็นบริการแรกของเราดีกว่าเนาะ อ่ะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลย อ่ะ ก็กดไปที่แชร์นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วให้นำลิงก์มาวางนะคะ เลือกจำนวนที่เราต้องการนะ เอาแค่ ห้าสิบ ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ เก้า ชั่วโมง สี่สิบหก นาที แต่ความจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดสี่ บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลย สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็เลือกที่หมวดหมู่นะคะ แล้วก็เลือกบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยเนาะ ต่อมาที่การเติมเงินนะคะ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใช้งานเนาะ ขั้นตอนการเติมเงินก็ง่ายๆเลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code นะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่ง บาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย วิธีทำก็เขาก็จะสอนให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือ คริปโตเคอเรนซี นั่นเอง สำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ วิธีทำเขาก็จะแจ้งให้ตรงนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะ เมื่อกี้เราซื้อออเดอร์ไปแล้วนะคะ ก็อยากรู้ว่าออเดอร์ของเราเป็นอย่างไรบ้าง ก็เข้ามาดูกันได้เลยนะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเนาะ เริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะ เขาก็ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย และสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่ามีออเดอร์อะไรบ้างนะ มีบริการอะไรบ้างก็สามารถที่จะมาเช็คได้ที่ที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้ง Facebook เนาะ TikTok ไอ จี นะคะ Twitter Telegram Threads ก็คือมีให้ครบหมดทุกแพลตฟอร์มเลยเนาะ สามารถมาเลื่อนหาบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ หรือจะพิมพ์ค้นหาก็ได้นะ นี่ก็จะมีราคาต่อยอด หนึ่งพัน คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดนะคะ แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้นะ สามารถคลิกเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีการบอกว่าทำอย่างไรบ้างเนาะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย ถ้าสนใจบริการก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ อ่ะต่อมาที่ช่องทางการติดต่อแอดมินเนาะ สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ ออเดอร์ล่าช้านะ หรือว่าเติมเงินแล้วเงินเข้าช้านะคะ สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อ่ะช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนเนาะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ copy link ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วเนาะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทกันเลยนะ อันนี้ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม นะคะ ลองเข้ามาใช้งานดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูนะว่าตอนนี้ยอดแชร์ของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้ยอดแชร์ของเราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า แชร์นะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งรอบก่อนนะคะ เผื่อยอดแชร์ของเรามีการเคลื่อนไหวแล้วเนาะ อ่ะ ยอดแชร์ของเรายังไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ งั้นเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เดี๋ยวตอน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตตัดไปตอนที่ยอดมันขึ้นแล้วดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ อ่ะ หลังจากที่เรารอมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์เราก็กระโดดขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบเก้า แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลย รอแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองเนาะ อ่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วแล้วลองเข้ามาใช้บริการพร้อมกับการดูคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ